อยากมีความฮักดีดีแต่บ่มีแฟนเจอ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่วยเปิดคลิปหน่อย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหโอ้โห โอ้โห เร็วๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nes Angel ครับผม ใครอยู่ข้างหลังอะ ปอออกมาดิ ปอ ทำไมเป็นเล็กแบบนี้ ปอ เดี๋ยวพี่ปั่นไปถ่ายไปนะ
อ๋อหนวดไปถ่ายสวยๆไป
ถ่ายสวยๆค่ะ
ถ่ายคนหน้าเรา
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณปอมากที่ชมพี่ว้ายว้ายว้ายเชิญรถเขาไป
อ๋อเลยชนแล้วแล้ว
ไปครับผม วันนี้ก็อ่าคุ้นๆกันนิดนึงนะจ๊ะชุดพละจ้า ชุดพละนะคะ ไป วันนี้จะไปบ้านน้องตากล้องของเรานะคะก็คือน้องไอด้ากับน้องลิทูไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่า พี่ครูสวัสดีครับ ว้าย อย่าช้อนปอ
ใคร
อย่าพูดให้กลัวสิ ตอนนี้น้องไอด้ายังไม่กลับมานะจ๊ะ
ไอ้เด้อไอ้เด้อไอ้เด้อ
ลิทูอยู่บอ
ลิที่มาฉันเรียนตั้งนานแล้วมาเธอไม่ได้ยิน
ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านของ
ฉันจะจะปวดหัวอยู่แล้
นอน
ว
ลิทูแล้วนะคะนอนลิทูนะจ๊ะ อยู่บ้านบอ
ทำไมมันห้อยมันอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันห้อยอย่างนี้อ่ะพี่เน็ต
ฮะ
ทำไมมันห้อยอย่างนี้อ่ะ
ว้าย ว้าย
ลิที่มา ไม่ออกมาเล่นอ่ะ ลิที่มาฮะสวัสดีอินเดีย เหมือนอินเดียเลยเนี่ย
สวัสดีอินเดีย อ้าว
เหมือนอินเดียแต่แม่เธอเหมือนอินเดีย
อ้าวขึ้นไม่ได้ช่วยด้วยเอาขึ้นไม่ได้
แม่เธอเหมือนอินเดียกว่า <laughs> ไอ้ เดี๋ยวระเบิดเวลา
เออลิทูแต่งตัวสวยน่ารัก
อ๋อใส่เสื้ออินเดียแถมน่ารัก
<laughs> น่ารัก เสือคิ้ว เร็วๆตากล้อง
ตากล้อง ตา
เร็วๆพี่ถ่าย
ตากล้องเข้ากล้องเหรอ
นามัสเต
อ๋อกินออกก็ถ่ายรูป
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องถ่ายรูป
เฮ้ยพี่นายขี่จรวด
ขี่จรวดอะไรนี่มันจักรยาน
นี่ไงจรวดจรวด
อ้าวเป็นไร
จรวดล็อก
อ๋อได้ละได้ละน้องไม่มีแรงอะจ๊ะ
อ๋อจรวดจรวดไม่ใช่จรวด
อะไรจ๊ะอยู่ทำไมเอานี่ทักมา โอ้ยช่างแม่งเถอะ แต่กล้องแต่กล้องไม่มีแรงปิดบ้าน แต่กล้อง
พอดีว่า วันนี้มีงานเยอะที่โรงเรียน
อ่าเก่งมากค่ะ ไปค่ะตากล้องค่ะวันนี้ไม่
เฮ้ยตะกล้องเลยตะกล้อง
เอ่อ รับหน้าที่แค่บางส่วนเท่านั้นนะจ๊ะตากล้องตามดิฉันมาค่ะ
ไล่ฉันตามด้วยดิ
ตอนนี้ฟ้าก็ว้าวชนบ้านเขา
มาตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อตั้งกล้องใหม่ก่อน ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง
เอ้ย
โอเคตอนนี้ก็
ให้ผ่าน
เอ่อโอ๊ย
ว่านอยู่นี่
กล้องสั่นน่ะทำไมมันสั่นเนี่ย
ก็มีในหินระยะบางทีก็
โอ้ย
อาจจะเหยียบอะไร
พี่สั่นไง
โอ๊ยใส่นี่เหรอ
อึบ โอ้ยอีบ้า
ฮะ อะไรอ่ะ
โอเค
เฮ้ย
มันจะล้มปะวะ
จรวดอะไร
ไป
จรวดจัด
ไปค่ะ วุ้ยวุ้ย ไปครับผม
ไปด้วยดิ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะบอกกันว่าภายในอีก ไม่น่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้นะคะ หนูจะรีวิวกระเป๋า
อ๋อกระเป๋ากระเป๋าอะไรเอ่ย
จะตัง กระเป๋าจะตัง
กระเป๋าอะไรเอ่ยกระเป๋าที่เป็น
กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าอะไรเอ่ยที่เป็นทรงลูกนก กระเป๋าอะไรเอ่ยที่เป็นทรง
กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าขี้เหรอกระเป๋าที่ใส่ขี้ในนั้นเหรอ
ก็ตอนนี้ณเวลานี้ถ่ายได้แค่ห้านาทีสิบห้าวินะจ๊ะ
ห้าพันล้านนาที
โอ้ยรำคาญ กล้องตกเลย
เก๋าเหรอเก๋า
ก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย เอ้ย มาเร็ว มารวมตัวเร็ว มารวมตัวรีทูด้วยมา
อะไรวะ
มา
อะไรวะ
บ๊ายบาย
อะไรวะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่
ปิดกล้องปิดกล้อง สุดท้ายเราเป็นไง แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง